วันนี้เรามาพบกับ Mazda
สาม
โอ้โหบอกเลยโคตรสุดครับคันนี้ป้ายแดงนะครับนะประมาณล้านเอ้ยล้านสองนะแต่วันนี้เราขายครึ่งหนึ่งคือ
หกแสนกว่าบาท
และครึ่งหนึ่งคือ
สามแสนกว่าบาท
และครึ่งหนึ่งคือ
หนึ่งแสนกว่าบาท
โอ้โหเป็นไงครับโคตรสุดครับคุณลูกค้านะป้ายแดงดาวเป็นแสนแต่เราดาวเท่าไหร่ครับผม
ดาวศูนย์บาท
โอ้โหนะครับป้ายแดงนะคันนี้นะดาวศูนย์บาทนะผ่อน สองหมื่น แต่คันนี้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเองนะครับและครึ่งหนึ่งคือ
หกพันบาท
และครึ่งหนึ่งคือ
สามพันกว่าบาท
ตลอดสัญญานะครับทุกคันป้ายแดงดาวเป็นแสนแล้วเราอะ
ดาวศูนย์บาท
เลือกเลยชอบคันไหนด่วนนะครับเงื่อนไขนี้ให้ ให้กี่คน
สิบคนค่ะ
ที่โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ หรือ add ไลน์ที่
แอดจอนะคะ P O P K K
บอกเลยครับโคตรสุดนะยังไม่พอนะครับป้ายแดงดาวเป็นแสนเราดาวเท่าไหร่นะ
ดาวศูนย์บาท
และคันนี้ออกรถแถมเงินกลับบ้าน
แถมเงินกลับบ้านหนึ่งแสน
โอ้โหแล้วคันนี้
ห้าหมื่น
เป็นไงครับแล้วคันนั้นน่ะ
ศูนย์บาท
อ่าไม่ได้นะพี่โอ้โหพี่แค่นี้ออกรถศูนย์บาทผ่อนสามพันกว่าก็โคตรคุ้มแล้วนะ
ค่ะ
รถของเรารับประกันว่าไงบ้าง
ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนถ้ามีหรือตรวจพบยินดีซื้อคืนเต็มราคาเลย
โอเคนะครับแล้วลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อรถต้องทำไงอ่ะ
เรามีบริการถึงที่ค่ะมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านเซ็นสัญญาเสร็จแล้วรถก็จะสไลด์ไปถึงหน้าบ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆถึงแม้จะไกลแค่ไหนเลย
โอ้โหโคตรคุ้มค่านะครับแล้วเผื่ออ้าวเรารับประกันแล้วล่ะว่ารถเราดีจริงแล้วเผื่อลูกค้าซื้อไปมีปัญหาล่ะ
ซื้อไปมีปัญหานะคะเราดูแลถึงที่ค่ะแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
ระยะเวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ระยะเวลาหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมง
โคตรคุ้มค่านะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันแบบคันๆสั้นๆนะครับนะคันนี้ครับคันแรกของเรานะครับ Mazda สามตัวแบบตัวนี้เกือบโฉมใหม่นะครับนะตัวรองโฉมใหม่นะป้ายแดงอยู่ล้านสองเราขายครึ่งหนึ่งคือ
หกแสนกว่าบาท
โอ้โหป้ายแดงดาวเป็นแสนเราดาวเท่าไหร่นะ
ดาวศูนย์บาทผ่อนหนึ่งหมื่นสองพันบาท
และคันนี้ โอ้โหผ่อนเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะแต่วันนี้บอกนะออกรถปุ๊บรับเงินกลับบ้านทันที
หนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าพี่ไม่เอาเงินกลับบ้านนะครับแล้วเอามาดาวนะงวดเหลือแค่หมื่นกว่าบาทเองเฮ้ยไม่ถึงหมื่นด้วยเป็นไง
โห
โคตรคุ้มโคตรคุ้มและคันต่อไปนี่ก็
คุ้ม
Mazda สามเหมือนกันอีกนะครับนะตัวนี้คันนี้เท่าไหร่นะคันนี้เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
อืมหกแสน
จากล้านสองเหลือหกแสนกว่าบาทแล้วคันนี้
สามแสนกว่าบาทค่ะ
โอ้โหลดครึ่งหนึ่งครับเป็นไงลดมาครึ่งหนึ่งอีกนะครับนะตัวนี้ดาวศูนย์บาทผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนประมาณเออ
คันนี้หมื่นสองละคันนี้เท่าไหร่
ผ่อนหกพันค่ะ
หกพันกว่าบาทพี่ Mazda สองจีสองงวดด้วยนะจัดไปนะและวันรับรถเอาเงินกลับบ้านเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นบาท
จัดไปนะครับคันนี้นะและเรามาดูคันสุดท้ายคันไฮไลท์เลยนะบอกเลยว่าโคตรเด็ดพี่คันนี้นะครับคันนี้สามแสนแล้วคันนี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนกว่าบาท
โอ้โหพี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับซื้อเงินสดก็ดีซื้อเงินผ่อนก็ได้นะครับพี่นะป้ายแดงดาวเป็นแสนแล้วดาวเท่าไหร่นะ
ดาวศูนย์บาทค่ะ
และงวดนะครับนะคันนั้นหกพันแล้วคันนี้เท่าไหร่
สามพันค่ะ
สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับแต่คันนี้ขอย้ำนะครับเป็นรถบ้านฝากขายนะครับไม่เกี่ยวสองคันนี้นะสองคันนี้จะเป็นรถบริษัทของเราเลยนะครับนะเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะกี่สายแรกนะ
จ้ะ สิบสายเลขค่ะ
ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์เข้ามาที่
แอดก่อนนะคะ P O P K K
อย่าลืมเด็ดขาดนะครับเงื่อนไขนี้ต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะต้องมีบัตรกี่ใบ
บัตรเหรอพี่ป๊อปบัตรแปดใบนะคะหนึ่ง
หมายถึงว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะอ่ะมีอะไรบ้าง
อืม ข้าราชการวิหารสารกิจ เครดิต บัตรกดเงินสดนะคะ บัตรเกษตรกร บัตรอาชีพ บัตรประกันสังคม แล้วก็บัตรการผ่อนรถค่ะ
อ่าประมาณนี้นะครับนะคุณลูกค้านะอย่าลืมนะครับกดแชร์และคอมเมนต์ไว้ด้วยพี่มีบัตรอะไรสิบสายแรกที่โทรมาสามารถยืมบัตรได้แล้วถ้าสิบสายหลังล่ะ ไม่ได้
ยืมไม่ได้นะคะ ต้องใช้แพะ
ต้องใช้บัตรตัวเอง
ใช้ เออ ใช่แล้วค่ะ
นะครับนะคือเงื่อนไขคุ้มมากเอาบัตรมาแลกเงินสูงสุดเท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนบาท
โอ้ต้องรีบด่วนเลยนะครับสิทธิ์เริ่มใกล้หมดแล้วนะพี่นะอย่าลืมเด็ดขาดนะครับถ้าสามคันนี้ยังไม่ถูกใจเรามีรถมากกว่ากี่ร้อยคัน
สามร้อยคั
เยอะมากนะครับนะสนใจคันไหนเลือกได้เลยนะครับยังไงนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเลือกคุณภาพ
น เลือกความคุ้มค่า เลือกทีมงานป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ